ขอนั่งกินข้าวด้วยคนนะ
ขอบใจนะที่อยู่ข้างเราอ่ะ เฮ้ยแล้วฟีฟ่าไปไหนอ่ะ สงสัยคงอยู่ข้างกล้องอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่นะ ฟีฟ่ามันซื้อข้าวอยู่ เดี๋ยวก็คงมา
หรอ
เดี๋ยวเราขอไปตามมันก่อนนะ
โอเคโอเครีบมานะรีบมานะ
ขอบใจมากนะฟีฟ่าที่นายอยู่ข้างเราอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกยังไงนะเราอ่ะก็ต้องอยู่ข้างนายอยู่แล้ว
แล้วไม้เอกล่ะ
ไม่เอกเหรอ อ๋อ เฮ้ยยังไงเอก เฮ้ยมาแล้ว ไม้เอก
ทำไมมาช้าจังเอก ก็เรากินข้าวอยู่นะสิ
อร่อยไหม
อร่อยสิ
เฮ้ย ตกใจอะไรกันน่ะ
ไม่มีอะไรกินข้าวเหอะ
กินข้าวต่อ
ขอบใจมากนะไม้เอกที่นายมาอยู่ข้างเราอ่ะ ข่าวเนี้ย จ่ายมันจะต้องจ่อยถ้ารู้พวกนายสองคนอยู่ข้างเดียวกับเราอ่ะ
เมื่อกี้เราเจอครูปิมครูปิมบอกว่ามีอะไรจะคุยกับฟีฟ่ามาหน่อยอ่ะ
อ้าวเหรอ งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะ
เราไปด้วยนะ
เราไปด้วยสิ
เฮ้ยไม่ต้องหรอก ข้าวยังเหลืออีกต้องเยอะน่ะเดี๋ยวมีคนเอาไปทิ้งนะเสียดายแย่เลย
จริงด้วย งั้นพวกนายไปกันเถอะ แล้วรีบกลับมานะ
งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะไป
ทำไมนานอย่างนี้เอก
ก็ฟีฟ่าน่ะสิ กว่าจะซื้อข้าวได้นะต้องนานแน่
ใช่ใช่
งั้นก็แสดงว่านายทั้งสองคนอยู่ข้างเราหมดเลยใช่ปะ
ก็ คงประมาณนั้นแหละ
คราวเนี้ยกล้องอ่ะต้องจ่อยแน่ๆมันจะได้รู้สักทีว่าไม่มีใครอยากคบกับมันจริงไหม
ใช่มั้ง
ทิ้งให้มันอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยดีแล้วสมหน้า เฮ้ยกินข้าวต่อดีกว่ามา เป็นไรเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกกินต่อเหอะ
เฮ้ยเดี๋ยวกินเสร็จแล้วไปเล่นบาสกันป่ะ
ก็ได้ ตอนเย็นหลังเลิกเรียนผมกับฟีฟ่าก็ต้องงัดแผนเดิมมาใช้คือ ต้องคอยเล่นกับจ่ายและกล้องสลับกันไปโดยไม่ให้มันรู้ โอ๊ยหิวน้ำอ่ะ
หิวน้ำพอดีเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราสองคนอ่ะไปซื้อกันป่ะ
เฮ้ยเราก็หิวน้ำเหมือนกันเฮ้ยเดี๋ยวไปด้วยนะ
เฮ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากับไม้เอกอ่ะไปซื้อมาให้เองนายอ่ะรออยู่นี่แหละ
ใช่ใช่ไปหลายๆคนทำไมนายอยู่ที่นี่แหละ
ก็ได้
เดี๋ยวเรามานะ
รีบไปกัน
ก้อง
หายไปไหนมา
ก็ไปซื้อน้ำมาสิ
นั่นแหละซื้อน้ำอะไรนานจัง
ก็คนมันซื้อเยอะอะเลยรอนานเลยอะ
ไปเล่นบอลกันดีกว่า ต้องยิงคืนให้ได้นะยิงตามอยู่ทั้งสองลูกไง
เฮ้ยแต่น้ำหมดแล้วอะเดี๋ยวต้องหิวอีกแน่เลย
งั้นเดี๋ยวเราอะไปซื้อมาตุนกันดีกว่าป่ะ ไป
ไม่ต้องเลย จะเล่นหรือไม่เล่น ไม่เล่นก็เลิกเลิกไปเลยไป
เล่นเล่นเล่น
โอ้โห มันเป็นไหนของมันวะเนี่ย เฮ้ยเล่นกันไปก่อนนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เอ้ามาเอก
เฮ้ยฟีฟ่า
เย้ ฟีฟ่า
จ๋าย นายจะมาหาเรื่องอะไรจ๋าย
เอกฟีฟ่าทำไมทำแบบนี้
ก็ของมันไม่อยากยุ่งกับนายไง
ไม่อยากยุ่งเลยเมื่อกี้ยังเล่นบาสกันอยู่เลย
จริงเหรอพระเอกฟีฟ่า ไม่จริงหรอก เมื่อวันก่อนนะ มันยังบอกอยู่เลย ว่าไม่อยากยุ่งกับนาย เพราะนายนิสัยไม่ดีแล้วฟีฟ่านะ ก็บอกว่านายขี้งก ขอลอกการบ้านหน่อยก็ไม่ได้ สงสัยนะจะให้ครูรักคนเดียวไม้เอกนะก็บอกว่านายเล่นบอลไม่เก่ง พอแพ้นะนายก็โทษมาทุกทีเลย
ไม่จริงหรอก เมื่อวันก่อนเอกยังบอกอยู่เลย ว่านายชอบเล่นบอลแรง คนมันล้มแล้วยังไม่ขอโทษอีก และฟีฟ่ามันบอกว่านายชอบลอกการบ้านอยู่เรื่อยพอบอกให้ทำเองก็โวยวาย
จริงเหรอไม้เอกฟีฟ่า
ตกลงนายจะอยู่ข้างใครกันแน่เนี่ย
นี่แสดงว่านายสองคนน่ะหลอกเรามาตลอดเลยใช่ไหม
พออยู่ต่อหน้าเราก็ทำดีกับเรา แต่พออยู่ลับหลัง ก็ว่าเราอย่างเงี้ยเหรอ
โถ่เอ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะเลิกคบกันไปเลยดีกว่า พวกเราไม่อยากยุ่งกับนายอีกแล้ว
ใช่เพื่อนอย่างเงี้ยเราไม่คบด้วยหรอก
ไปเราไปเล่นของเราก็ได้เนาะจ๋าย
เออ
ไป
ทำไมอยู่ๆเราก็กลายเป็นคนไม่ดีไปได้
เราอะนะ ก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันเลย
อ้าวไม่เอกฟีฟ่า ไม่ไปเล่นกับเพื่อนๆล่ะ
อ๋อ ไม่หรอกค่ะคุณครู
ทำไมล่ะจ๊ะ มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย บอกครูได้นะ
อืม
คือว่า